ยังขยับอยู่ วัดเลย นี่ มาแล้วครับ หลังจากรอคอย นี่ครับ ใส่ฝ่ามือเลย สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกชาวนักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้พบกับช่องตกปลากับจ่ายักษ์เช่นเคยนะครับ พอดีผมได้มาภารกิจที่ บ้าน ภรรยานะครับที่ลำปาง ก็เลยถือโอกาสนะครับ แวะ มาอ่างหนึ่งนะครับ ซึ่งอ่างนี้ชื่ออ่างแม่ปอนนะครับ ผู้ดูแลก็คือลุงมานะครับ จะอยู่ในเพจของ อ่างแม่ปอนบายลุงมานะครับ หรือไม่งั้นก็ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ที่ผมจะ ให้ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ที่นี่ก็จะมี สายหลิวนะครับ ซึ่งจะนั่งตรงสันอ่างที่มองเห็นเนี่ยนะฮะตรงที่นิ้วผมชี้ ส่วนหน้าดินก็จะอยู่ตรงที่จุดผมอยู่ก็คือหมายตรงนี้นะครับ ก็ เป็นปลานิลนะครับปลานิลปลาตะเพียน นวลจันทร์นะครับ แล้วก็มียี่สกนะครับ ผ่านเวียนมานะครับ แต่หลักๆเห็นได้ข่าวว่าจะเป็นปลานิลนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูกันว่า ชิปตาลจ่ายักษ์จะทำงานให้ท่านผู้ชมได้ชมผลงานไหมครับ ลำปางหนาวจริงๆเช้านี้ผมก็ได้ เตรียม เหยื่อชิปตาลมาแล้วนะครับก็ผมผสมน้ำไปอย่างเดียวนะนี่นะฮะน่าจะเห็นนะครับ ผสมน้ำไปอย่างเดียว ไม่ต้องผสมผงลงผงเร่งอะไรครับ ผสมน้ำ แล้ว ปั้นตีได้เลยนะครับ เดี๋ยว เรามาปั้นตีเหยื่อกันเลยครับ นี่นะฮะเม็ดโฟมก็จะฝัง ในก้อนเหยื่อนะครับ ส่วน มันหมูนะฮะ ผมก็จะปล่อยติ่งนี้เลยครับ เดี๋ยวไปตีเหยื่อก้อนแรกกันด้วยกันนะครับ หน้าไม้สวยนะครับ ปลาก็จะ จากดูส่องดู เพจลุงมานะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเข้าแต่หลุมนี้นะ อันนี้คือหน้าดินนะครับหน้าดิน นี่สายหวาน ลอก BG 15 2ตัวนะครับ แล้วก็เป็นชิมาโน่4ตัว คันก็เบิร์กเล่นะครับ เดี๋ยวตีเหยื่อให้เสร็จนะครับเดี๋ยวมาลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกันนะครับว่าจะมีปลานิลมากินไหม นี่เราจะใส่ ทุ่นนะครับ เพื่อ ดูว่าปลากินนะครับ เวลาปลากินมันจะเด้งเด้ง อันนี้ก็คือสูตรเบสิกนะครับของ นักตกปลาหลายๆท่านนะครับผมก็ไปลอกเลียนแบบมาตาม YouTube นะครับก็คือซื้อทุ่นนี้มา เสร็จแล้วเราก็ มาเขาเรียกว่ายังไงเนี่ยมาผ่านะครับมาผ่ากลางเลยนะครับเราก็ดันเอาหลอดที่เป็นพลาสติกออกนะ ดันหลอดที่เป็นพลาสติกออก ผ่ากลางเฉือน ตัวทุ่นนี้นะเฉือนแล้วก็ดันหลอดออก เวลาใส่ก็ใส่สายหนีบเข้าไปในร่องที่เรา ผ่านั่นนะครับ เนี่ยมันก็จะ ทำให้เราเห็น เรียกว่าเวลาปลามากิน มาชมบรรยากาศหน้าหมายกันนะครับ คันก็เบิร์กเล่เหมือนเดิมนะครับ10 20เราก็เป็น ชิมาโน่เบอร์ 4,000 แล้วก็ BG นะครับคุณปู่2ตัว BG 15 นะครับ ดูบรรยากาศกันโอ้โห สุดยอดอะซอกเขานู้นนะ นั่นก็คือเป็นน้ำเว้าเข้าไปนะครับ ที่นี่จะเป็นสามแยกนะ ซ้ายมือเราเนี่ยนี่ก็คือสันอ่างนะครับ สันอ่างเขาจะนั่งหลิวกันตรงนี้นะฮะ ส่วนเลยมานี่ก็เนี่ย ซอกนู้นก็จะมีเว้าเข้าไปนะครับนิดนึงฮะแล้วก็รถก็จะข้ามไปได้ แล้วก็จะวิ่งเลาะชายป่าเข้าไปนี่ นั่งตกหลิวตกหน้าดินได้ตามนี้นะครับ ลุงแกก็จะขี่มอเตอร์ไซค์นะครับตามเก็บค่าบัตรนะครับ แล้วก็ยาวไปนู่นแล้วก็มีซอกหนึ่ง อีกซอกหนึ่งก็คือท้ายรถผมนะ เนี่ย เข้าไปทางด้านนี้นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าลึกไม่ลึกนะเข้าไปขนาดไหน ส่วนเราก็นอนตรงนี้นะครับ นี่ก็คือจุดที่ลุงมานะครับมาจอดรถแล้วก็ นั่งพักผ่อน รอสมาชิกมาตกปลานะครับ นี่กำลัง เก็บ ที่หลับที่นอนนะครับเพราะเพิ่งตื่นมา เดี๋ยวมาตามลุ้นกันนะครับว่า จะมีปลานิลมากินชิปตันจ่ายักษ์ไหม ครับโอเคครับผม ตามไปชมกันครับ ไปแล้ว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  หมดตันเหลน ไม่ทัน วิ่งไม่ทัน กินแล้วปลายสั่นเลยเมื่อกี้ ไม่ต้องตักแล้ว ปลานิลน้อย มาแล้วครับแต้มแรกเรา หลังจากรอคอย อะไรนะ หมายนะครับเพราะหมายที่นี่กินท่านี้ ปลาทู ปลาทู เฮ้ยอันนี้ปลานิลไหม นิลน้อย โอเค ปลานิลไซแบนนะครับก็ยังดีครับ ไปฝากแม่ยาย หยุด อยู่ น่าจะตะเพียนนั้นเนี่ย ปลานิล ปลานิลปลานิลปลานิลแว่น โอ้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เฮ้ อ้าว สวยงามได้อัดไหม นี่ครับ ใช้4ตัวโล หลอกตากแดดไหมเนี่ย อยู่ครับ รอจังหวะเขานิดนึง นี่หาบมาเลย นี่นะครับ ได้อีกตัวแล้ว นี่ครับกินติดกัน2ตัวนะ ใส่แว่น พอดีเมื่อกี้ ผมปิดกล้องแล้วก็ จะเก็บปลาตัวแรกครับตัวแรกคือตัวนี้อันนี้ตัวที่2มาพอดี ไซส์ แดดเดียวครับผม นี่ ไปต่อครับ พอดีกำลังจัดของนะครับเนี่ยกำลังวาง เรียงราย <laughs> ก็พอดี กินคันที่3พอดีครับ เลยไม่ได้คลิปนะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูครับ ตอนนี้ขอจัดของจัดอะไรก่อนเนาะโอเคครับ ถ่ายไปเลยนะ หนาวหนาวหนาว โอ้ย หนาวครับ นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณ จะ3 ทุ่มได้มั้งครับ อ๋อ4 ทุ่มนะ ผมก็ไปอาบน้ำ ก็กินอยู่นะครับแต่ว่า จังหวะที่ ทำกิจกรรมทำกินคงกินข้าวอะไรเนี่ย ก็เลยไปว่าไม่ทันมีคัน โน้มงี้2 รอบนะครับ ก็เงียบเลยตอนนี้ก็คือเงียบนะครับก็ กินข้าวอิ่ม ก็เลย มาบอก เราสู่กันฟังเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันต่อครับว่า ถ้าอากาศเปิดมีแดดมีอะไรมาเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีครับผม นะครับสำหรับคืนนี้ เดี๋ยว เรา มาพักผ่อนกันตอนต่อมาชมบรรยากาศก่อนนะครับ ตอนคืนเป็นยังไง เนี่ย หน้าหมายลุงมาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็วางได้หลายบาร์อยู่ นะครับกลางนี้ก็วางนะครับ เนี่ยเราก็อยู่กันอย่างนี้อยู่บนรถเนี่ยนอนนะครับ ไม่เบาเลย หลับยอง นะครับนี่ก็ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวนอนก่อนพักผ่อนครับผม ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็เป็นอีกเช้าหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมลงเหยื่อชิปตาลชุดแรกไปแล้วนะฮะ มีไม้แรกหย่อนๆลงแล้ว นะ ดู นู่น ซอกเขาสวยงามนะครับ บรรยากาศดีครับ ดูซอกเขาไป ด้านในนะฮะ ลุ้นอีกทีว่าวันนี้ จะได้เพิ่มอีกกี่หางนะครับ จะเอ ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ คันแรกเขกแล้วนะครับนิ่งนิ่ง เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเป็นปลาอะไร นั่นเนี่ย การใส่ทุ่นอันนี้ก็จะดีอย่างนะมันทำให้เราเห็นว่าปลาขยับนะ น่าจะเป็นปลาเล็กนะครับ ปลาแก้มช้ำนะครับ ที่นี่จะเรียก เป็นปลาแก้มช้ำนะครับโอเคครับ ตีต่อเลย นะฮะ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวต่อไป กินโคตรแรงเลยกินใส่ ผมก็นึกว่าเป็นปลานิล เอา ปลาแมว นี่ครับ กดแล้ว อันไหนไม่รู้ โอ้ตะเพียนใหญ่ครับ ตะเพียนใหญ่ มาแล้วครับแต้มสอง ของวันนี้ เป็นปลา ตะเพียน โอ้โหวิ่งสายยืดเลยครับ ท่านผู้ชม ปลาบ้านะ ใช่ไหม เรียกปลาอะไรไม่รู้ เดี๋ยววิ่งฟืดออกไปเลยครับวิ่งดีมาก โอเคครับเก็บแต้มไปเรื่อยๆปลากินครับ สายยังขยับอยู่ วัดเลย นี่ ตัวใหญ่ด้วย กินนิ่มนี่จัง ตัวเครื่องกว่าเพื่อนเลยครับ วัดดูจากน้ำหนักไหม มาแล้วครับ หลังจากรอคอย เฮ้ยนานกว่าจะกินนี่ ใส่ เผาได้อยู่นะเนี่ย กินเบามากครับท่านผู้ชม นี่ครับ ใส่ฝ่ามือเลย ก็ถือว่าเป็น ตัวใหญ่กว่าฝูงนะแล้วก็มีในถังอีกครับมันตายแล้ว ตัวเท่ากันเนาะ ครับผมก็ ตอนนี้เราก็จะเก็บของเพื่อเตรียมกลับเข้าบ้านนะครับเสร็จ จะได้ไปทำภารกิจหลักต่อนะครับอันนี้เราก็แค่ มาถ่ายทำให้นาๆได้ดูนะครับ ก็พอได้ตัวมาดูผลงานกันครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ แต่ก็พอได้คลิปได้ เยอะ นี่ครับ นี่ครับคลิปตาลจ่ายักษ์ เราทำงานอยู่นะ นี่ครับ ครับผม วันนี้ก็ขอขอบพระคุณครับ แฟนคลับนะครับที่ เข้ามาชมแล้วเข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์ ขอบพระคุณ นานาทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสนะครับช่องเล็กๆช่องใหม่ของผมนะครับก็คือช่องนี้เลยครับ ช่องตกปลากับจ่ายักษ์นะครับ ในทริปนี้เสร็จภารกิจแล้วก็ ผลงานก็เท่าที่ เห็นที่ผ่านมานะครับ ก็ ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านด้วยมาณที่นี้ด้วยครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ